ไปทานข้าวไหม นี่แต่งตัวจะไปงานศพนะ โอ้ยแดดร้อนแดดแรง นะ ที่นี่ก็จะมีต้นยาง เวียนหัวไหมคะ รถโลตัสเพียบเลย เดินไปทานกันจ้ะ แต่ อากาศแดดร้อนมาก แดดดีไม่ถึงกับร้อนมากวันนี้ แต่แดดดี มีแกด้วย นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือชาม5 บาท เนี่ยอยู่หน้าที่ทำงาน เอ้ยชาม20 บาทเอ้ยพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดินผ่านป้ายโฆษณาโลตัส วิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามถนน เนี่ยที่ทำงาน ก็ดีนะ ที่นี่มัน พูดถึงว่า ความสะดวกสบายนี่มันมีครบครัน ความสะดวกสบายครบครัน ต้องเดินในมันเป็น กลางซอย ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวข้ามฝั่งนี้ดี เนี่ยค่ะ เดินมาทุกวันอะมื้อเที่ยง เดี๋ยวพอถึงตลาดเดี๋ยวตุ๊กตาจะ พาชมตลาดนะ คลิปนี้ก็ ใกล้จะถึงตลาดนี้ก็น่าจะอีก1 นาที เนี่ยค่ะ เนี่ยตลาดอยู่ข้างหน้าเนี่ย ดอกไม้สวย โหดอกไม้สวย <laughs> ดอกไม้สวยค่ะ ว้าว เนี่ย มันเป็นช่อเลยอ่ะเนี่ย หล่นมาอย่างเงี้ยเป็นช่อเลย หืมสวยเนี่ย กำลังงามเลย อยู่ริมทางที่เราเดินไปทานข้าวเนี่ยค่ะ บ้านนี้อ่ะเขาจะปลูกเยอะอ่ะ เนี่ยสวย สวย เห็นไหมคะ ได้แล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว เดินอย่างไวจะได้ทันเวลา วันนี้ลืมใส่แว่นตามาเนี่ย แดดก็แรงพอควรเนี่ยพอเราแดดแรงนะ เราถ่ายแล้วมันจะสวย ไปแล้วค่ะใกล้จะถึงแล้ว มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแรก มาถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแรก ขายเสื้อผ้า มีร้านข้าวมันไก่ ร้านข้าวมันไก่ ร้านข้าวมันไก่
กินละ ยัง
ร้านข้าว มีร้านขนม ก็จะมีร้านข้าวเหนียวส้มตำ รถเลยที่ไหน ตรงข้ามก็จะเป็นร้านน้ำ นี่ก็ขายไส้กรอก ร้านไส้กรอก นี่เป็นร้านไส้กรอก ใช่ไหมเอาไหม
เออ
คนเยอะมาก เนี่ย ในซอยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างประมาณนี้แต่ลูกแต่จะขายถูก
เม็ดสีชมพูเม็ดเดียวพอแล้ว เฮ้ยแล้วชมพูเอาไม่อยู่นี่ไม่
หมายถึงว่าต้องใช้หลอดอะไร
ชมพูนี่แดงสุดแล้วแล้วได้ลองกินยังเม็ดชมพูอ่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะได้ของกินหรือยัง
ได้แล้ว
โอ้โหขนมจีนเหรอ
พวกอ้วน
ขนมจีนไอ้น้ำเงี้ยวเหรอ อ๋อเจ้านี้ขนมจีนน้ำยา
ยูทูบเบอร์หรือว่าอะไร
เป็นยูทูบเบอร์
อ๋อช่องอะไรอ่ะ
Tukta นะจ๊ะ Channel
โอเค
ไปติดตามให้หนูหน่อย
ติดตามเดี๋ยวไปนี่
ชื่อง่ายชื่อง่าย Tukta นะจ๊ะคือขึ้นแล้ว
โอเค
ขอบคุณมาก
ได้กี่จะได้เยอะยังเนี่ย
1,000 sub แล้ว
1,000 sub แล้วโอ้
1,000 กว่าแล้ว ทำมา5 เดือน
ได้ตังค์ยัง
ยังมันจะต้องเก็บชั่วโมงให้ได้ 4,000 ชั่วโมงก่อน
อ๋อ โอเค
จ้ะเดี๋ยวก็เจอกัน จ้ะ จีนน้ำยาไก่ เนี่ยขนมจีนน้ำยาไก่ นี่ของกินเยอะ เดี๋ยวใจจะพาเดิน ข้าวเหนียวมะม่วง ชุด40 บาทอะ เดี๋ยวเราค่อยออกมานะ เพื่อนเดินไปถึงไหนไม่รู้